บ่าวต้นจะให้ดูรอบๆบขส.นครพนมครับทุกคน ใหญ่อยู่นะ ใหญ่นะครับทุกคนบขส.นครพนมตัวใหญ่อยู่นะจังหวัดนครพนมมี สนามบินด้วยครับทุกคนมีสนามบินด้วยแล้วก็มีบขส.ก็ใหญ่โตเหมือนกันสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวต้นเองอยู่ที่สถานีขนส่งหมอชิด2ครับ อยู่ที่ชานชาลาที่2แล้วก็ชานชาลาที่1เนาะบ่าวต้นก็รอรถไปนครพนมรถออก เที่ยว สองทุ่มครึ่ง ทุกคนบรรยากาศคนก็ ตอนนี้ก็เยอะครับทุกคนเยอะมากเลยครับ เยอะจริงๆครับ นี่ครับทุกคนเนาะบ่าวต้นเองจะเดินทางไปนครพนมครับทุกคนตอนนี้ก็ ทุ่ม 40ก็รออีก โอ้50 นาทีเลยทุกคน50 นาทีครับ ว้าว ฝั่งโน้นครับคนจะไปภาคเหนือจันทบุรีพะเยาเชียงใหม่ขึ้นรถตรงนี้ครับทุกคนช่องเม็ก อุบลเขมราชเนาะ นี่ อันนี้คือทางเดินใหม่ครับทุกคน ทางเดินหมอชิดใหม่ครับถ้าใครไม่มีตั๋ว เข้าไม่ได้ครับทุกคน มาส่งก็มาส่งแค่อยู่ข้างนอกถ้าคนมาส่งคนที่มีตั๋วจะเข้าได้เนาะ ฝั่งนี้ครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ จะไป อุดรครับผมบ้านแพงครับ ฝั่งนี้ครับ อันนี้ทำใหม่แล้วนะครับทุกคน อันนี้ทางเดินทำใหม่แล้วนะครับ รถเข็นลงได้ครับทุกคน รถเข็นลงได้สวยงามมากหมอชิดโฉมใหม่ครับ ตอนนี้ครับทุกคน ตรงนี้ครับ หนองคนม่วง30ม่วง30น่าจะอุบลราชธานีอุบลราชธานีมุกดาหารทุกคนอุบลมุกดาหารครับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ ติดตามตอนต่อไปทุกคนเนาะบ่าวต้นสี่รีวิวการเดินทางจากกรุงเทพมหานครเนาะจากสถานีขนส่งหมอชิดไปถึงบขส.นครพนม โอ้โหคนทุกคนเนาะเทศกาลก็แบบนี้แหละครับทุกคน เทศกาลก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ บ่าวต้นก็อยากขอบบุญขอบคุณประเทศไทยเนาะที่ให้บ่าวต้นมาทำมาหากินครอบครัวบ่าวต้นเอื้อยน้องแฟน ได้มาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทย ถ้าบ่มีประเทศไทยบ่าวต้นก็บ่เห็นสิ่งที่สวยๆงามๆและก็คนมากหน้าหลายตาแบบนี้ทุกคนเนาะ และก็บ่เห็นหลายจังหวัดแบบนี้ถ้าบ่มีประเทศไทยบ่าวต้นก็ขอบุญขอบคุณประเทศไทยขอบุญขอบคุณคนไทยขอบุญขอบคุณผืนแผ่นดินไทยมีอยู่มีกินก็เพราะประเทศไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นก็เพราะประเทศไทยพ่อแม่มีชีวิตที่ดีขึ้นก็เพราะมาหาเงินอยู่ในประเทศไทย ไผว่ามาหาเงินอยู่ในประเทศไทยบ่ได้สำหรับบ่าวต้นนี่มาหาเงินได้ตลอดในชีวิตนี่ของบ่าวต้นเนาะ การมาประเทศไทยนี่แหละเฮ็ดให้บ่าวต้นมีเงินหลายที่สุดในชีวิตเกิดมาเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคนติดตามตอนต่อไปเนาะต้นก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งตลอดไป เวลา สองทุ่มยี่สิบ รถของบ่าวต้นจะเดินทางไปบขส.นครพนมก็มาแล้วครับทุกคน มาแล้วครับ ไปเราจะขึ้นรถด้วยกันครับทุกคนเราจะขึ้นรถครับ คน การเกิด ขึ้นมารถแล้วครับทุกคน
ครับพี่
ขอบคุณครับ
9A ใช่ไหมครับ วอที่4
ดูตั๋วด้วย ใช่ไหม พินนี่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับพี่ 9B 9A อยู่ข้างในครับ
โอเค ไปเข้าในครับ นี่ครับทุกคนบรรยากาศรถแบบนี้นะครับทุกคน ไปแล้วครับ กู ทุกคน แล้วก็ มีน้ำแล้วก็มีนมทุกคนมีน้ำแล้วก็มีนมครับ มีน้ำแล้วมีนมแล้วก็มีน้ำมีขนมครับ มีขนม รถก็ ราคา675 บาททุกคน มาเลยครับ เดินทางด้วยกันครับทุกคน เดินทางกลับสปป.ลาวด้วยกันครับทุกคน ตอนนี้บ่าวต้นเองก็เดินทางมาถึงด่านเก็บเงินเลยสนามบินดอนเมืองมาแล้วครับทุกคนออกมาแล้วครับ ออกมาที่นี่แล้วครับแอร์ เอเชียอะไรเอเชียอะไรเนี่ยทุกคน ครับ แล้วมุ่งหน้าสู่สระบุรี โคราช เป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดทุกคนเวลาจะได้กลับบ้านในปี หลายๆคนก็อาจจะคิดคือกันกับบ่าวต้นเนาะเวลาเรามาทำงานกรุงเทพ หลายๆเดือน แล้ว พอถึงเทศกาลแล้วเรากลับบ้าน เป็นวันที่มีความสุขที่สุด จะได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ จะได้เห็นบ้านที่เราเคยอาศัยตั้งแต่เด็กๆ นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนประเทศไทยครับทุกคน ติดตามกันตอนต่อไป ทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนตอนนี้ก็ 6:26 น.บ่าวต้นเองก็เดินทางมาถึง อำเภอพังโคนแล้วครับทุกคนนี่บรรยากาศแบบนี้ครับบรรยากาศข้างนอกนี่ครับทุกคน ข้างนอกนะครับเป็นแบบนี้ครับ นี่แหละ เห็นทุ่งไร่ทุ่งนาทุกคนอากาศเย็นจริงๆอากาศหนาวมากครับ นี่ เดินทางมาถึงสกลนครแล้วครับ 6:26 น.ครับทุกคน ว้าว บรรยากาศก็จะสวยงามแบบนี้ครับ บรรยากาศน่าอยู่หมอกลงเยอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนตอนนี้บ่าวต้นก็ถึง สถานีบขส.นครพนมเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ถึงแล้วครับ
เดินทางไหนต่อครับ
ไปแขวงคำม่วนครับผม
คำม่วนไปรถไปเรือ ไป
ไปเรือครับ
มันจะมีตั๋วอยู่เก็บแล้วก็เก็บเพิ่ม
คนที่ยัง
ไม่คนที่ไม่ได้ปั๊ม
ไม่ได้ปั๊มเนี่ยคือ
ตอนที่เอาขึ้นรถอ่ะ
ก็ดูคุยกันอยู่เมื่อวานอยู่บอกว่าหยุดเฉพาะไอ้ ของบริษัทเรา พักเดียว เพราะว่าเราคุยกันเมื่อวานไง รถอยู่ที่นี่แหละ เขาไม่มีใครอยู่ด่านเขาไม่มีถามไม่แจ้งไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คุยกันว่า หยุดเฉพาะไอ้บริษัท
รถไปเจออยู่
75 บาทครับ
ความหมายนะ
พันคอมา45 คนอ่ะ ผมต้องจ่ายเอง
ครับผม
5 คนค่ะ
อันนี้ไปทำใบผ่านแดนชั่วคราว
ค่ะ
แจ้ง
ต้องไปทำที่ตมใช่ไหมคะตรงทางใช่ไหมคะ
ซื้อมาแล้วทุกคนในราคา 75 บาทครับ นครพนมแขวงคำม่วน ราคา 75 บาทครับ มันก็ไม่แพงนะครับทุกคน 75 บาทก็ ไม่แพงเนาะ ในราคา 75 บาทครับ เหรอบ่าวต้นจะให้ดูรอบๆบขส.นครพนมครับทุกคน ใหญ่อยู่นะ ใหญ่นะครับทุกคนบขส.นครพนมตัวใหญ่อยู่นะจังหวัดนครพนมมี สนามบินด้วยครับทุกคนมีสนามบินด้วยแล้วก็มีบขส.ก็ใหญ่โตเหมือนกัน นี่ ว้าว นี่ครับพี่น้อง เนาะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 8:52 นาทีครับทุกคนบ่าวต้นมาถึงบขส.นครพนม 8:52 นาทีครับ นี่ทุกคนรถข้ามฟากนครพนมท่าแขกนครพนมเมืองท่าแขกในราคาตั๋ว75 บาทครับ75 บาท หรือว่าใครจะไปเที่ยวเมืองลาวมาถึงนครพนมก็ซื้อตั๋วจากนครพนมรถข้ามฟากราคา75 บาทครับทุกคน75 บาทไม่แพงครับ นี่คือบขส.นครพนมครับทุกคนตอนนี้ก็แดด แล้วก็อากาศเย็นๆด้วยครับ บรรยากาศถือว่าดีเลยล่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนบ่าวต้นก็สิอำลาพาจากพี่จากน้องไปแล้ว ติดตาม EP ตอนต่อไปทุกคนเนาะ บ่าวต้นก็สิได้ข้ามเมือพู้นแหละ บ้านแม่ยายของบ่าวต้น เมืองท่าแขกเนาะ แล้วก็สิต่อด้วยไปหาพ่อของบ่าวต้นเนาะ อยู่แขวงสะหวันนะเขตนั่นเองเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี พบพ้อกันปีหน้า เฮาก็สู้กันต่อทุกคน ปีหน้าขอให้ทุกคนแบบว่ามีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเพิ่มขึ้นไปอีก สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม